สัพพันเจปัทวีทัชชาแปลว่า ถึงจะให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ยังทำให้คนอกตัญญูเนี่ยรักไม่ได้ คนอกตัญญูเหมือนงูพิษ ไม่ใช่มิตรดอกหนาอย่าไปหวัง ถึงให้แผ่นดินหมดไม่ลดชัง เผลอก็ยังขบกัดเป็นศัตรู เขาทำชอบมอบให้ยิ่งใหญ่เหลือ ไม่เอื้อเฟื้อใครหมดมิอดสู แทนจะตอบชอบท่านกตัญญู กลายเป็นงูขบกัดในบัดดล พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับความโง่ความฉลาด ครั้งหนึ่งมีบัณฑิตผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมีบุตรโง่เขลาชื่อว่านายพันธุ ตลอดเวลาเจ้าพันธุนี่ไม่ได้ทำอะไรนอกจากกินแล้วก็กินตลอดเวลาเท่าที่สามารถจะกินเข้าไปได้ นอกจากเวลากินเขาก็นอนแล้วก็เที่ยวไม่มีจุดหมายอะไรเขาก็ปฏิบัติอยู่อย่างนี้จนกระทั่งร่างกายของเขาอ้วนเตี้ยอย่างกับฟักทอง ท่านบัณฑิตก็ต้องการจะให้ลูกของเขาประพฤติในทางที่ถูกที่ควรแต่เจ้าพันธุก็ไม่เอาถ่าน ไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียนอะไรทั้งสิ้น ในที่สุด บัณฑิตผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเออรู้ไม่เคยมีลูกก็แล้วกันนึกซะอย่างนั้น พันธุนี่เคยได้ฟังคนพูดกันบางคนก็เคยบอกกับเขาว่าการท่องเที่ยวไปในโลกกว้างนี่จะทำให้ได้รู้ได้เห็นสิ่งต่างๆอันเป็นความรู้ ถ้อยคำเหล่านี้ก็ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเขาดังนั้นวันหนึ่งเขาก็เข้าไปหาพ่อแล้วก็พูดถึงแผนการของเขาให้พ่อฟัง พ่อจ๋าเนื่องจากฉันเป็นลูกชายบัณฑิตเนี่ย ฉันจึงได้รับความอบอุ่นจากคนทั่วๆไป ฉันไปไหนคนเหล่านั้นก็จะให้เกียรติแก่ฉันชื่อของพ่อน่ะเป็นประโยชน์แก่ฉันมากเลย ท่านบัณฑิตได้ฟังลูกชายพูดอย่างนั้นก็ยิ่งเศร้าใจมากขึ้นลูกเอ้ยเจ้าอยู่ในโลกของความฝันน่ะนะพวกชาวบ้านเขาจะไม่ให้เกียรติแก่ลูกโง่ๆของบัณฑิตหรอก ชาวโลกจะเย้ยหยันคนที่โง่ว่าเขาจงรู้ตัวของเจ้าไว้บ้างแล้วก็พักอยู่บ้านนี้แหละเจ้าน่ะไม่เหมาะสำหรับงานอะไรทั้งนั้น อุ้ย พ่อเข้าใจลูกผิดแล้ว ความจริงลูกมีความสามารถในการทำงานหาเงินแล้วก็มีความกล้าหาญที่จะผจญภัยต่างๆได้ ลูกคิดว่าลูกสามารถจะนำทรัพย์และชื่อเสียงมาให้พ่อได้นะ ที่พ่อจะให้ลูกอยู่กับบ้านลูกไม่เอาอะลูกจะต้องออกไปผจญกับโลกภายนอก และโดยที่ไม่ยอมรับคำแนะนำตักเตือนอะไรจากพ่อพันธุก็ออกจากบ้านไป เขาไม่มีอะไรติดมือไปเลยออกไปมือเปล่าๆเพื่อหาชื่อเสียง พันธุก็เดินทางไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งเขาก็เห็นเรือลำหนึ่งก็เลยลงไปพร้อมด้วยผู้โดยสารคนอื่นๆเมื่อเรือไปถึงกลางแม่น้ำคนเรือก็เริ่มเก็บค่าโดยสาร ทุกๆคนในเรือลำนั้นต่างก็จ่ายค่าโดยสารกันทุกคนยกเว้นพันธุคนเดียวเขาพูดกับคนเรือบอกว่า นี่ฉันจะเดินทางไปหาเงินนะเมื่อฉันกลับมาแล้วจะจ่ายค่าโดยสารให้ฉันไม่ใช่ขอทานที่จะมาโกงเจ้าดอกนะเฮ้ยใครลงเรือนี่ก็ต้องจ่ายเงินนะ อ่า ไม่มีใครเขาติดค่าโดยสารกันหรอกถ้าท่านไม่มีเงินท่านก็ไม่ควรจะลงเรือเรามา พันธุก็รู้สึกโกรธมากที่ได้ยินคนเรือพูดอย่างนั้นอ่านี่แกมาสอนฉันเหรอ ฉันควรจะทำยังไงกับแกดีนะเจ้าโง่แกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใครถ้าแกพูดอีกคำเดียวฉันจะโยนแกลงน้ำให้รู้สำนึกซะบ้าง พันธุไม่ได้พูดแต่ปากทำท่าจะเข้าทุบตีคนเรืออีกด้วย ผู้โดยสารอื่นๆเห็นท่าจะไม่ดีก็เข้าไปห้ามปรามคนเรือก็จำใจต้องเงียบเพราะไม่รู้จะจัดการยังไง หันไปคว้าแจวแล้วก็แจวต่อ ขณะที่เรือแล่นไปใกล้ฝั่งเรือก็ไปเกยตื้นเข้าคนเรือก็ร้องบอกผู้โดยสารว่าเรือติด ขอให้ช่วยกันลงเข็นพันธุได้ยินอย่างนั้นเขาก็เกรงกล้ามแล้วก็ร้องบอกอย่าเดือดร้อนไปเลยไม่ไม่ต้องลงไปหรอกฉันคนเดียวก็เข็นเรือไหวฉันแข็งแรงพอ พูดแล้วพันธุก็กระโดดลงไปในน้ำซึ่งเป็นที่ตื้นแล้วก็เข็นเรือ ให้พ้นสู่ร่องน้ำ พอเรือหลุดจากพื้นไปได้คนเรือก็รีบแจวหนีไปอย่างรวดเร็วเลย ก็ทำให้พันธุต้องอยู่ในน้ำนั่นแหละพันธุว่ายน้ำไม่เป็นไม่รู้จะขึ้นไปบนฝั่งได้ยังไง เขาก็ร้องตะโกนเรียกคนแจวเรือให้กลับมารับแต่ก็ไม่ได้ผล เรือลำนั้นก็แล่นไกลออกไปทุกทีจนกระทั่งลับสายตาไป พันธุก็ยืนแช่น้ำตัวเปียกปอนอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานเผอิญมีเรือของพวกพ่อค้าผ่านมาก็ขออาศัยไปด้วย เมื่อถึงเวลาค่ำพวกพ่อค้าก็จอดเรือที่ใต้ต้นไม้ริมตลิ่งแห่งหนึ่ง พวกพ่อค้าเหล่านั้นมีความหวาดกลัวขโมยกันมาก ก็กำหนดให้พรรคพวกของตัวผลัดกันอยู่ยามตลอดคืน เมื่อพ่อค้าชี้แจงให้พันธุทราบพันธุก็รับอาสาเฮ้ยไม่จำเป็นจะต้องให้พวกท่านมานั่งทางตากันหรอกฉันจะเป็นยามให้ก็ได้และฉันคนเดียวก็พอแล้วสำหรับสู้กับพวกขโมยจริงๆนะฉันแข็งแรงพอนะ พวกพ่อค้าได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจเมื่อเลี้ยงดูพันธุอิ่มหนำสำราญแล้ว พวกพ่อค้าก็พากันนอนหลับไป ส่วนพันธุก็นั่งลืมตาอยู่คนเดียวแต่เขาก็ทนลืมอยู่ได้ไม่นานก็รู้สึกว่าการบังคับให้ลืมตาอยู่อย่างนั้นเป็นเรื่องยากมากเขาก็เริ่มรู้สึกง่วง และไม่ช้าเขาก็กรนเสียงลั่นอยู่ใต้ต้นไม้ห่างจากพวกพ่อค้า ตกดึกพ่อค้าคนหนึ่งตื่นขึ้นมาและเขาก็นึกประหลาดใจมากที่มาเห็นพันธุ เขาก็จัดแจงปลุกพรรคพวกให้ตื่นขึ้นแล้วก็ออกความเห็นว่าแน่เหลือเกินละไอ้จิกคนเนี้ยจะต้องเป็นพรรคพวกของขโมย ที่มันหายไปนี่มันจะต้องออกไปบอกพรรคพวกของมันเป็นแน่เลยเรารีบไปซะก่อนอย่าให้มันพากันมาเล่นงานเราก่อนเลย รุ่งเช้าเมื่อพันธุตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เห็นพ่อค้าแล้ว พันธุแทบจะเป็นลมเขาก็เริ่มร้องไห้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ออกจากบ้านมา ขณะที่พันธุกำลังนั่งเสียใจอยู่ก็มีคนขี่ม้าผ่านมาแล้วก็เข้ามาหาพันธุ พันธุก็เล่าเรื่องให้ฟัง ผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกสงสารแต่ว่าพันธุกลับคิดไปอีกอย่างหนึ่ง พอพันธุเห็นชายผู้นั้นเผลอก็กระชากชายคนนั้นลงจากหลังม้าแล้วตัวเองก็กระโดดขึ้นหลังม้าควบหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่คราวนี้พันธุไม่มีแผนการที่จะตะเวนโลกอันกว้างขวางอีกต่อไปแล้วเขาตกลงใจกลับบ้าน พ่อ นี่คือผลของการที่ออกไปผจญกับโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลเสร็จแล้วเขาก็ชี้ไปที่ม้าฉันซื้อม้าตัวนี้ด้วยเงินที่ได้จากการทำงานนะพ่อจะต้องทำคอกให้มันอยู่แล้วฉันจะขี่มันทุกวันเลยเพื่อให้ มันชำนาญคล่องแคล่วขึ้นอ้าวแล้วเจ้าซื้ออย่างอื่นอีกหรือเปล่าวะพ่อก็ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกพ่อออกไปทำงานได้เงินเพียงแค่ซื้อม้าตัวเนี้ย ต่อไปฉันจะซื้อช้างมาสักเชือกหนึ่งนะเจ้าพันธุก็คุยโม้ต่อ ท่านบัณฑิตก็ไม่สามารถจะจับโกหกลูกชายได้ไม่รู้ว่าเรื่องที่พูดนั้นจริงหรือโกหก แต่แล้ววันหนึ่งท่านบัณฑิตก็แทบเป็นลมเมื่อมีตำรวจกลุ่มหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน มีผู้ชายคนหนึ่งที่มาด้วยเล่าถึงสาเหตุที่มาแล้วก็ชี้มือไปทางพันธุแล้วก็พูดบอกว่าเนี่ยไอ้คนขโมยม้าฉัน ตำรวจก็เข้าไปจับพันธุมัดท่านบัณฑิตเนี่ยคอตกเลย ท่านบัณฑิตก็ยุ่งยากหัวใจไม่รู้จะช่วยลูกชายจากจากการติดคุกได้ยังไง แต่ด้วยความสามารถอันเยี่ยมยอดเขาก็พาลูกชายกลับมาบ้านจนได้ และเมื่อมาถึงบ้านท่านบัณฑิตก็พูดกับลูกชายพันธุ เจ้าน่ะโง่จริงๆ ทีนี้เจ้าก็คงเข้าใจดีแล้วสิว่าไอ้การออกไปหาเงินของเจ้า ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนอกจากจะไม่ได้เงินแล้วยังทำให้เสียชื่อเสียงอีกด้วย พ่อขอบอกว่าคนเรานะควรจะเดินอยู่ในหนทางที่สว่างโดยปัญญา เจ้าควรจะรู้ไว้ด้วยว่าปัญญาเพียงนิดเดียวเท่านั้นมีค่ามากกว่ากำลังอันมหาศาล ถ้าเจ้าต้องการเป็นคนฉลาดเจ้าจะต้องศึกษาเล่าเรียนให้เกิดปัญญาความรู้นั่นแหละถึงจะเป็นกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จ ครับ คนมีแต่กำลังไม่มีความคิดไม่มีปัญญาแก้ไขเหตุการณ์ไม่สามารถจะเอาตัวรอดได้ เหมือนอย่างในพันธุผู้เชื่อว่าตนมีกำลังแต่ไม่มีความคิดต้องได้รับความยุ่งยากเพราะการกระทำของตัวในเรื่องนี้ครับ ต่อไปเป็นเรื่องแปลกๆของพระครับ ในสมัยศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้า หกเดือนจะมีการสวดพระปาฏิโมกข์ครั้งหนึ่ง สมัยนั้นก็มีภิกษุสองรูปมีความรักใคร่สามัคคีกันดีมากท่านทั้งสองก็กำลังจะเดินทางจะไปลงโบสถ์เพื่อฟังปาฏิโมกข์ ในระหว่างเดินทางมากลางป่านั้นภิกษุรูปหนึ่งเกิดปวดอุจจาระก็เลยเข้าไปยังป่าละเมาะเพื่อถ่ายทุกข์ พอท่านถ่ายเสร็จแล้วก็เดินออกมา ภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ยืนรออยู่ไม่ห่างกันมากนัก ปรากฏว่าที่นั่นน่ะมีภูมิเทวดาตนหนึ่ง เกิดความคิดสัปดนว่าภิกษุสองรูปนี่รักใคร่กันดีมากเราจะทำให้ภิกษุสองรูปนี่ทะเลาะกันได้ไหม ให้แตกคอกัน จึงพอภิกษุรูปนั้นทำกิจถ่ายทุกข์เสร็จแล้วก็เดินออกมา เทวดาก็แปลงรูปตัวเองเป็นหญิงสาวเดินตามหลังพระออกมา ทำประหนึ่งสยายผมแล้วก็เกล้าใหม่ทำประหนึ่งปัดปุ่นที่หลังแล้วก็จัดผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ เดินตามหลังพระออกจากลุ่มไม้อ่าพุ่มไม้มาโดยที่พระรูปนั้นไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ด้วย แต่ปรากฏว่าพระเพื่อนที่ยืนคอยนี่เห็นตลอด จึงรู้สึกรังเกียจแล้วก็เสียใจที่รักใคร่กันมานานไม่คิดว่าท่านจะเป็นพระลามกถึงอย่างนี้ ก็เลยไม่ประสงค์จะเดินทางร่วมกับท่านอีกต่อไปก็ส่งบาตรและจีวรให้แล้วก็กล่าวว่า นิมนต์เอาบาตรและจีวรของท่านไปเถอะไม่ต้องเอามาให้ผมถือ ผมไม่ปรารถนาจะร่วมทางกับท่านผู้มีความประพฤติลามกเช่นนี้อีกต่อไป ฝ่ายพระอีกรูปหนึ่งพอได้ฟังคำอย่างนั้น ก็เหมือนกับว่าถูกเขาเอาหอกที่คมกริบเสียบเข้า ก็กล่าวว่าท่านครับท่านพูดอะไรอย่างนั้นผมยังไม่รู้ตัวว่าต้องอาบัติอะไรแม้แต่เพียงทุกกฎเลย ท่านกล่าวหาว่าเป็นผมเป็นคนลามกนี่ท่านเห็นอะไรเหรอ พระผู้เป็นสหายจึงกล่าวว่าก็ท่านออกมาจากพุ่มไม้เดียวกับผู้หญิง ซึ่งกำลัง นุ่งผ้านุ่งผ่อนออกมาไม่ใช่เหรอ พระเถระผู้ถูกกล่าวหาก็ตอบว่าท่านครับเรื่องนี้ไม่จริงเลย ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนเลยแม้ว่าพระเถระจะกล่าวยืนยันถึงสามครั้ง แต่พระเถระผู้ร่วมเดินทางก็ไม่เชื่อถือถ้อยคำก็ยึดถือว่าสิ่งที่ตนเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง ก็เลยไม่เดินทางร่วมกันท่านก็ไปท่านทางอื่น ตั้งแต่นั้นมาพอถึงเวลาลงพระอุโบสถ ภิกษุรูปนั้นก็เห็นภิกษุที่ตัวรังเกียจนั่งอยู่ในอุโบสถก็มามีความคิดว่า มีพระแบบนี้มาอยู่ในโรงอุโบสถนี้ เราอย่าทำอุโบสถร่วมกับเธอเลย คิดดังนี้แล้วก็ยืนอยู่ภายนอกอุโบสถ ในขณะนั้นภูมิเทวาผู้ลามกก็คิดว่าเอ๊ะเราทำกรรมหนักแล้วหนอ เหตุไฉนพระคุณเจ้าจึงยืนอยู่ในที่นี้จึงกล่าวกับพระภิกษุเถระนั้นว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ทำไมพระคุณเจ้าถึงไม่เข้าไปสู่โรงอุโบสถพระเถระก็บอกอุบาสก มีภิกษุลามกอยู่ในโรงอุโบสถนี้อาตมาไม่กระทำอุโบสถร่วมกับเธอหรอก ต้องมายืนอยู่ภายนอกโรงอุโบสถเนี่ยเทวดาซึ่งแปลงเป็นผู้ชายก็กล่าวบอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านอย่าได้ถือเรื่องนี้เลยพระเถระนี่มีศีลบริสุทธิ์ ผู้ที่เป็นผู้หญิงที่ท่านเห็นน่ะคือกระผมเองเพื่อจะทดลองมิตรไมตรีของท่านทั้งสองว่าจะมั่นคงหรือไม่เท่านั้นแหละก็ได้แปลงเพศเป็นสตรีอย่างที่ท่านเห็นแล้วขอรับ พระเถระก็ถามว่า อ้าวแล้วอุบาสกท่านเป็นอะไรอ่ะ ภุมมะเทวดาก็ตอบว่ากระผมเป็นภุมมะเทวดาตนหนึ่งขอรับ ภุมมะเทวดาเมื่อชี้แจงแล้วก็หมอบลงแทบเท้าของพระเถระแล้วก็อ้อนวอนข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงได้โปรดยกโทษให้กระผมด้วยเถอะพระเถระนั้นไม่รู้โทษของตนขอท่านจงทำอุโบสถเถิด ครั้นแล้วก็นิมนต์พระเถระเข้าร่วมในโรงอุโบสถแต่พระเถระนั้นแม้ว่าจะทำอุโบสถร่วมมันก็ตาม แต่ก็ไม่นั่งในที่เดียวกันไม่มีความสนิทสนมกันอย่างแต่ก่อนแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีก ส่วนภุมมะเทวดาผู้แกล้งพระนั่นด้วยผลแห่งบาปของตัว ก็ไปตกนรกตลอดพุทธันดรหนึ่งเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ผลแห่งกรรมนั้นก็สนองเขาทุกชาติ ในชาติสุดท้ายเขามาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในนครสาวัตถี ชื่อว่าธานะมานพหรือว่ากุณฑฐานะ ภายหลังได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วมีศรัทธาก็ออกบวชมาอยู่กับพระพุทธเจ้า นับแต่วันที่เขาบวชแล้วเนี่ยปรากฏว่า มีรูปสตรี ซึ่งแต่งเนื้อแต่งตัวโป๊ๆเนี่ยจะติดตามอยู่ด้านหลังของท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะอยู่ ในวัดที่กุฏิหรือว่าออกบิณฑบาตจะนั่งหรือยืนอยู่ที่ไหน รูปผู้หญิงโป๊ๆนี่ก็จะอยู่ด้านหลังของท่านตลอดเวลา แต่ว่าตัวท่านเองไม่เห็นรูปผู้หญิงนั้น ท่านก็เลยเป็นที่เย้ยหยันและรังเกียจของพระเณรทุกรูปคิดว่าท่านน่ะซ่อนผู้หญิงไว้ในกุฏิ แม้ว่าในขณะออกบิณฑบาตรูปสตรีนั้นก็เดินตามท่านไปด้านหลังด้วยจนมีผู้ใส่บาตรเกิดรังเกียจแล้วก็ประชดท่านว่าอ่ะ จะใส่บาตรให้สองทัพพีนะ ทัพพีแรกนี่ถวายท่าน ทัพพีที่สองเนี่ยให้กิ๊กท่าน เมื่อท่านถูกพระเณรว่ากล่าวกระทบแรงๆท่านก็ไม่อาจจะอดทนได้ ก็ได้ด่าว่าตอบโต้ไปบ้างเรื่องก็เลยมีผู้ไปฟ้องพระพุทธเจ้า ท่านก็ทรงเรียกมาถามแล้วก็ตรัสว่ามันเป็นวิบากกรรมเก่าของเธอขอให้เธอจงอดทนอย่ากล่าวคำหยาบตอบโต้อีก เรื่องดังไปจนถึงพระเจ้าประเสนทิโกศลพระองค์จึงเสด็จไปสอบสวนด้วยพระองค์เองถึงกุฏิ เห็นรูปสตรีในกุฏิจริงแต่พอเข้าไปค้นก็ไม่มี ถึงได้รู้ว่าเป็นผลแห่งกรรมเก่าจึงทรงรับเป็นผู้อุปถัมภ์อ่ามิฉะนั้นท่านก็ไม่อาจจะบวชอยู่ได้เพราะไม่มีคนใส่บาตร เมื่อพระเถระรูปนั้นได้ผู้อุปถัมภ์ก็มีโภชนะที่สบาย เป็นเหตุให้จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเมื่อเจริญวิปัสสนาก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เมื่อท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วรูปของหญิงนั้นก็หายไป ครับเรื่องนี้มาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถากุณฑทานะเถระคาถาครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ